สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นะคะโค้ชนารีปั้นนักขายติดปีกนะคะ ในคลิปนี้นะคะนารีจะมาให้ทุกคนนะคะดูเว็บไซต์ที่นารีสร้างขึ้นนะคะ แล้วก็อยากจะแนะนำนะคะ ถ้าใครนะคะเป็นองค์กรและใครอยากมีเว็บไซต์ของตัวเองแบบง่าย ๆนะคะ ลองดูนะคะว่านารีทำไม่กี่วันแล้วค่า Analytics อะค่ะมันขึ้นในระดับไหนนะคะ และทีนี้เราสามารถทำเองได้เนี่ยมันสุดยอดละ แต่ถ้าใครนะคะอยากจะให้นารีสร้างเว็บไซต์ให้ก็บอกได้นะคะ เดี๋ยวลองไปดูแต่ละหน้านะคะ ที่เป็นส่วนของด้านหน้าหน้าเว็บไซต์จริงๆ ไม่ได้ส่วนของด้านหลังบ้านนะคะ และเราอะติดนะคะ ข้อมูลนะเชิงลึกของเขาก็ Analytics นะคะของ Google นะคะ ซึ่งจะช่วยให้เรารู้ว่าเขามีคนเข้ามาหน้าเว็บไซต์เราเท่าไหร่แล้วนะคะ มาจากที่ไหนส่วนมากดูหน้าไหน แล้วเขาดูอะไรนะคะ กี่นาทีนะคะ แล้วเราจะรู้ได้เลยว่าเขาสนใจเรื่องอะไร ทีนี้ข้อมูลเหล่านี้ค่ะ มันดีตรงไหนเราสามารถไปสร้าง SEO ได้นะคะ แล้วก็ SEM ได้นะคะ เราก็จะสามารถโฆษณาเว็บไซต์ของเราธุรกิจของเรานะคะ บริการของเราได้ง่ายขึ้นนะคะ โดยข้อมูลเชิงลึกที่เราจะไปดูกันหลังจากนี้นะคะ แต่ตอนแรกนารีจะพาทุกคนไปดูหน้าเว็บไซต์กันก่อนนะคะ เดี๋ยวนารีจะแชร์ให้ดูนะคะ ดูหน้าเว็บไซต์กันเลยนะคะว่าตอนนี้นะคะ อันนี้คือหน้าเว็บไซต์ที่นารีทำขึ้นนะคะ เริ่มต้นออนไลน์ให้ถูกที่ชีวิตเปลี่ยนแน่นอนค่ะ ของนารีจะมีในส่วนของการสอนและการบริการการทำการตลาดออนไลน์นะคะครบวงจรนะคะสำหรับธุรกิจขนาดเล็ก SME นะคะ แล้วก็สำหรับผู้เริ่มต้นนะคะ ผู้เริ่มต้นออนไลน์นะคะ คนไม่มีพื้นฐานไม่มีความรู้ด้านธุรกิจออนไลน์เลยนะคะ แล้วก็สำหรับผู้ประกอบการที่ต้องการลดต้นทุนและขยายธุรกิจสู่ออนไลน์นะคะ ต้องการแบบ เติบโตแบบอีกแบบหนึ่งอะต้องบอกว่า แล้วแต่ความต้องการของธุรกิจนั้นๆเลยดีกว่านะคะ โดยประสบการณ์ของนารีเองนะคะ ก็ทำมาหลายแบรนด์นะคะ แล้วก็สัมผัสมาจากจุดที่แบบว่าไม่มีความรู้เลย จากคนไม่มีพื้นฐานเลย จากธุรกิจที่ไม่มีอะไรเลย อารมณ์ประมาณนี้มากกว่านะคะ แล้วก็ทำให้เขานะคะ ถามว่าผลงานนะคะที่ทำมีทั้งที่สามารถนำมา โชว์ได้กับไม่ได้มากกว่านะคะ นะคะ อันนี้คือหน้าเว็บไซต์นะคะ หน้าเว็บไซต์ของนารีเองนะคะ ซึ่งจะบอกรายละเอียดเราสามารถนะคะทำหน้าแรกเนี่ยค่ะ หน้าแรกของเราอ่ะให้ยาวเท่าที่แบบมีรายละเอียดครบเลยก็ได้นะคะ โดยที่ไม่มี ในแถบเมนูอื่น ในส่วนของบริหารการตลาดออนไลน์ รับออกแบบคอร์สเรียนอะไรอย่างเงี้ย คือเราไม่ต้องมีแถบอื่นก็ได้นะคะ แต่เราสามารถทำหน้าเดียวเนี่ย คือให้ครบทุกอย่าง เขาก็ส่วนมากอะค่ะ คนจะมาเลื่อนหน้าแรกคล้ายๆ sales page นั่นเองนะคะ และทีนี้ในส่วนตรงนี้นารีก็ ติดลิงก์ไปที่ Line Official Account นะคะ เพื่อให้เขาติดต่อเราโดยตรงนะคะ แล้วเราก็เก็บข้อมูลได้ด้วยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ตรงนี้นารีก็ติดนะคะ เพื่อได้ดูข้อมูลเชิงลึกอีก step หนึ่งในส่วนของ Line Official Account นะคะ ในการคัดลอกลิงก์เฉพาะมาแปะวางในเว็บไซต์นี้นะคะ เราก็จะรู้ว่า กลุ่มคนเหล่านี้มาจากช่องทางไหน ทีนี้เราก็จะวัดผลได้อีกว่าส่วนมากลูกค้าเราอะ เราเจอที่ไหน อันนี้มันคือมันสุดยอดตรงนี้แหละค่ะ หาเราเจอได้ที่ไหน และเราจะได้ทำการตลาดต่อ ทีนี้ข้อมูลเหล่านี้เราจะเอาไปยิงโฆษณา แล้วเราจะทำให้เราไม่เสียเงินสูญเปล่า เราได้ลูกค้าแน่ๆ โดยที่ไม่ยิงสเปะสปะด้วยนะคะ แล้วในส่วนของ เนี่ยค่ะ ในส่วนตรงนี้นะคะ บริการการตลาดเนี่ยเราก็ใส่รายละเอียดเข้าไปนะคะ ซึ่งในส่วนนี้นะคะ นารีก็ทำมาจากนะคะ เว็บของ Canva นะคะ แล้วก็เอามา ใส่ลงไป ในเบื้องต้นนะคะ นารีสอนวิธีคร่าวๆแล้วในการสร้างเว็บนะคะ ผ่านไซต์ของ Google Site นะคะ แล้วทีนี้นะคะ ในส่วนของที่นารีอยากจะมาแชร์แบ่งปันนะคะ ในส่วนของ Analytics นะคะ ภาพรวมที่นารีสร้างนะคะ นารีเพิ่งทำเมื่อวันที่ 10 นะคะ แล้วก็เขาจะมีผลนะคะ แจ้งให้เราตั้งแต่วันที่ 12 นะคะ ช่วงระยะเวลาเนี่ยค่ะ 12 ถึง 18 ธันวา ก็คือ 1 อาทิตย์นะคะ 1 สัปดาห์ ประมาณไหนบ้าง ก็มีผู้ใช้ที่เข้ามากดลิงก์ประมาณ 46 คนนะคะ 46 คนนะคะ แล้วก็คือเป็นผู้ใช้ใหม่นะคะ ส่วนมากนะคะ อาจจะ search คำว่านารี รีสอร์ทอะไรสักอย่างนะคะคล้ายๆนารีก็เลยเจอนารีนะคะ <laughs> มาจากอเมริกานะคะ คือคนที่หาเยอะที่สุดนะคะ เพราะว่าชื่อเว็บไซต์นารีเป็นนารีกรุ๊ปนะคะ ก็เลยจะไปสอดคล้องกับนารีรีสอร์ทอะไรสักอย่างนะคะ นารีรีสอร์ทนะคะ เขาอาจจะมาแบบประมาณว่า หาที่เที่ยวในประเทศไทยอารมณ์ประมาณนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ และทีนี้ค่ะ พอเรารู้ข้อมูลตรงส่วนนี้ค่ะ ประเทศไทย แล้วทีนี้มันลึกตรงที่ว่าเราสามารถรู้ได้ว่ามาจากตรงไหนของประเทศไทยนะคะ ไปดูข้อมูลด้วยกัน ทุกอย่างค่ะ เวลาเราทำอะไรแล้วเรารู้ข้อมูลเชิงลึก เราจะรู้ว่าเราจะต้องทำการตลาดยังไง เราจะสร้างแคมเปญแบบไหน แล้วเราจะ หากลุ่มลูกค้าได้ยังไง และกลุ่มลูกค้าของเรา เราจะรู้ได้เลยว่าเราจะไปเสียตังค์ตรงช่องทางไหนที่ได้ผลเร็วที่สุดและก็ดีที่สุดนะคะ อันนี้นะคะของคนไทย มาจากคนไทยนะคะ ใช้เวลาในส่วนของการดูประมาณ 2 นาทีเห็นไหมคะ แล้วเดี๋ยวนาดีจะให้ดูนะ คือ แค่ไม่กี่วัน อันนี้คือไม่ได้ทำอะไรเลยนะ เพราะว่าเราใช้เว็บไซต์ของ Google Site ใช่ไหม ทีนี้ Google ก็ต้องสนับสนุนเว็บไซต์ของเขาอยู่แล้วถูกไหม อันนี้คิดแบบง่ายๆเลยนะ เอาดูภาพรวม พลาด เอาใหม่ ภาพรวมนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือภาพรวม แล้วดูตรงนี้นะคะจำนวนนะคะจำนวนการดูนะคะ ก็คือผ่านหน้าเนี่ย ก็คือเขาจะเข้าไปดูหน้าแรกเห็นไหมคะซะส่วนมากดูอะไรอย่างเงี้ย อาจจะแป๊บๆ อย่างน้อยก็รู้จักนารีกรุ๊ปละอะถูกปะ มันก็คุ้นๆตาละอะทีนี้ที่เขาเข้าไปดูนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของนารีกรุ๊ปในหน้าคอร์สเรียนกับ รับทำการตลาดออนไลน์เห็นไหมคะ แล้วก็เข้าไปดูรายละเอียดติดต่อสอบถาม ส่วนรับออกแบบอาจจะดูแค่หนึ่ง เนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่เราต้องรู้ใช่ไหมแล้วเราก็รู้ในส่วนนี้ได้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวนะ ตรงนี้นารีลืมให้ดู ในส่วนนี้นะคะ ก็คือเรารู้เลยว่าเขามาจากตรงไหนของอเมริกาอย่างเงี้ย แล้วรู้ด้วยว่าประเทศไทยมาจากตรงไหนอย่างเงี้ยค่ะ นะ เมื่อกี้เดี๋ยว มันอาจจะเป็นอะไรที่แบบว่าโอ๊ยมันจะยุ่งยากไปไหน แต่ว่าคำว่ายุ่งยากก็คือเรารู้ข้อมูลลึก แล้วเราจะได้รู้ว่าเราต้องทำอะไรต่อ อันนี้คือสำคัญไม่ใช่ว่าเราทำทำทำไป แต่เราไม่มีอะไรวัดผลเลย ไม่รู้ข้อมูลเลยว่าเราทำมาถูกทางไหมเรา ทำได้จริงๆไหมหรือว่าเรามโนเองอย่างเงี้ยค่ะ เครื่องมือเหล่านี้จะมาวัดผลให้เรารู้ว่าเฮ้ยเราเดินมาประมาณไหนและข้อมูลที่เราทำมาดีขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีคนสนใจไหมใน step ไหนนะคะ แล้วเราค่อยเสียตังค์ใช่ไหมเนี่ยค่ะ มาจากในส่วนของกรุงเทพแล้วก็พัทยา แปลว่านะคะ ต้องแปลว่า Google นะคะ พยายามดึงเราขึ้นนะคะ ในส่วนของกลุ่มคนที่พิมพ์ แล้วก็ใช้ในการ search อะ พิมพ์ keyword นะคะ ในการค้นหาอะไรบางอย่างและเจอเรานะคะ เนี่ยค่ะ ไทยอังกฤษเนี่ยพิมพ์ภาษาไทยส่วนมากเอ้ยพิมพ์ภาษาอังกฤษเนี่ยพิมพ์ภาษาไทย แต่ว่านารีจะใส่คำคือทุกตัวหนังสือที่อยู่ในเว็บไซต์ เชื่อได้เลยว่า search เจอแน่นอน ถ้ามันโดนคำว่าที่เขาต้องการค้นหา อันนี้หลักการง่ายๆเลยนะคะ ทีนี้ที่นารีอยากจะบอกกับทุกคนนะคะว่า ในส่วนของการทำการตลาดออนไลน์ คือเราสามารถวัดผลและยิ่งเรามีเครื่องมือนะคะ ในส่วนของด้านหลังบ้านมาวัดผล แล้วเรานำข้อมูลเหล่านี้มาวิเคราะห์นะคะ วิเคราะห์เพื่อทำการตลาด วิเคราะห์เพื่อหากลุ่มลูกค้าที่ใช่ กลุ่มเป้าหมายที่ใช่ โดยที่เราไม่ได้สุ่มและเสียค่าใช้จ่ายโดยเปล่าประโยชน์แน่นอนค่ะ นารีอยากจะให้ทุกคนนะคะ ลองศึกษานะคะ จากความไม่รู้เนี่ยแหละค่ะ นารีก็ไม่รู้แต่นารีชอบเรียนรู้ และนารีก็สนุกกับมัน และนารีเชื่อว่าทุกอย่างที่บริษัทใหญ่ๆแบรนด์ใหญ่ๆเขาทำแปลว่าเขาเห็นอะไรบางอย่าง เพราะเขาเติบโตไปเรื่อยๆ ถูกต้องไหมคะ เราเป็นธุรกิจเล็กนะคะ เราเพิ่งเริ่มต้น อะไรที่ศึกษาแล้วมาเพิ่มพูนนะคะ ให้เรามีศักยภาพมากขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้น และสามารถเติบโตแบบธุรกิจแบรนด์ใหญ่ๆเขาทำกันได้ เราก็ควรศึกษาและหาความรู้เรื่อยๆนะคะ เราอาจจะมาจากแบบบ้านๆกันก่อนทำแบบบ้านๆไม่รู้กันก่อน แล้วเราค่อยใส่เทคนิคเข้าไปเรื่อยๆ ใส่ความรู้เข้าไปเรื่อยๆ และเราจะเติบโตแบบมีมาตรฐาน ไม่ใช่เติบโตแบบมีช่องว่างตรงฐานอะไรเนี้ย โครงสร้างไม่แข็งแรง แล้วเราจะเติบโตได้แบบแข็งแรงได้ยังไง เพราะฉะนั้นทุกธุรกิจนะคะ เราทำแบบประสบการณ์เราได้ ที่เหลือเราเอาสิ่งที่เป็น หลักการเป็นการเสริมรากฐานโครงสร้างของเราให้มั่นคงในธุรกิจ และเราจะเติบโตแบบยั่งยืน และเติบโตแบบเรื่อยๆนะคะ ถ้าเรารู้จักพัฒนาและเรียนรู้ตลอดเวลาค่ะ นารีอยากจะแนะนำนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ อยากให้นารีเข้าไปแนะนำหรือ present นะคะ หรือว่าให้ความรู้นะคะ หรือ <laughs> ต้องบอกหรือให้นารีเข้าไปนะคะ แบบประมาณว่าช่วยทำเว็บไซต์อะไรก็แจ้งมาได้ติดต่อมาผ่าน เข้าไปดูนะคะ เข้าไปดูในส่วนของเว็บไซต์นารีกรุ๊ปได้นะคะ หรือว่าทาง Facebook ก็ได้นะคะโค้ชนารีปั้นนักขายติดปีก หรือจะไปเรียนฟรีผ่านช่องทาง YouTube ก็ได้เลยนะคะ ชื่อโค้ชนารีปั้นนักขายติดปีกเหมือนกันนะคะ ลองเข้ามานะคะ หรือถ้าจะสอบถามเพิ่มเติมนะคะ add นะคะ add ไลน์เข้ามาเลยค่ะ Line add นะคะ coacs.narree ค่ะโค้ชนารีนะคะ ขอบคุณค่ะ